ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of ฝน Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขาหล่นจังหวัดนครนายกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเดินเขาหล่นผจญภัยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ สะพานไม้ไผ่นะคะ เดินไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็ที่ถ่ายรูปมันเนี่ย
ไปครับทุกคน บรรยากาศก็จะเป็น feel แบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันนะคะ ทุกคนเราจะให้ดูตรงนี้ ตรงนี้คือสวยมาก อันนี้ก็เป็นแบบว่าสิ้นสุดของสะพานไม้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ตรงนู้นนู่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 นเห็นไหมคะ ไป เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปทางด้านนี้นะคะ ทุกคน ไปค่ะ ทางเดินก็จะประมาณนี้นะคะ อู้ สวยมากค่ะทุกคน เราจะเดินไปที่โขดหินตรงนู้นกัน สวยมากทุกคน ฮัลโหลทุกคนนี่เราจะให้ดูวิว สวยมากแม่ บรรยากาศดีมากทุกคนที่เขาหล่นผจญภัย นี่ทุกคนด้านบนแบบสวยมาก บรรยากาศดีทุกคนช่วงประมาณแบบสี่โมงไปแล้วอ่ะมันจะแบบไม่มีแดดแล้วก็จะแบบว่าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสะพานไม้ไผ่นะคะ เป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ เนี่ย feel ดีมากแม่ สวยมาก เหมาะสำหรับแบบสาย chill สายรักธรรมชาตินะคะทุกคน ทางด้านนู้นแบบภูเขาสวยมากทุกคน แล้วก็ด้านล่างเนี่ยค่ะทุกคนนี่ บริเวณโซนเนี่ยทุกคนประมาณตรงเนี้ย คือถ่ายรูปแบบสวยมาก ให้ดู ทุกคนคะวันนี้เราต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย